หัวข้อการจัดการข้อพิพาทกับชุมชนดั้งเดิมรอบโครงการ ประเด็นน่าสนใจ การก่อสร้างโครงการสร้างทั้งฝุ่นเสียงและปัญหาจราจรให้แก่หมู่บ้านเก่าที่อยู่ติดกัน จะบริหารจัดการความสัมพันธ์ และข้อร้องเรียนจากชุมชนรอบข้างอย่างไร เพื่อไม่ให้โครงการหยุดชะงัก หรือถูกฟ้องร้อง สวัสดีครับ ผมที่ปรึกษาด้านกฎหมายอสังหาริมทรัพย์จาก Nine Step Consultant ครับ ผู้ประกอบการทุกท่านทราบดีว่า การก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ ย่อมส่งผลกระทบต่อพื้นที่รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น เสียง หรือปัญหาจราจรจากรถบรรทุก ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนดั้งเดิมที่อยู่ติดกัน คำถามสำคัญคือ เราจะบริหารจัดการข้อร้องเรียนเหล่านี้อย่างไร เพื่อไม่ให้โครงการต้องหยุดชะงัก ถูกร้องเรียนไปยังหน่วยงานรัฐ หรือบานปลายเป็นคดีความ วันนี้ Nine Step มีคำตอบเชิงกลยุทธ์มาให้ครับ ความเสี่ยงจากข้อพิพาทกับชุมชนรอบข้างนั้น ร้ายแรงกว่าแค่ถูกฟ้องร้องครับ เพราะข้อร้องเรียนที่ถูกส่งไปยังหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานเขต อบต. หรือกรมควบคุมมลพิษ อาจนำไปสู่คำสั่งให้ระงับการก่อสร้างชั่วคราวได้ ซึ่งหมายถึงต้นทุนและดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นทุกวันที่โครงการหยุด นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของแบรนด์ ในยุคที่ข่าวสารไปเร็ว การถูกมองว่าเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ใส่ใจสังคม คือความเสียหายที่ประเมินค่าได้ยาก ดังนั้น การบริหารจัดการความสัมพันธ์กับชุมชนจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นครับ ที่ Nine Step เราแนะนำกลยุทธ์เชิงรุก 3 ขั้นตอน หรือ Three Step Proactive Strategy เพื่อเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นความเข้าใจ สเต็ปที่ 1 สร้างการมีส่วนร่วมก่อนเริ่มก่อสร้าง ก่อนลงมือตอกเสาเข็ม ควรจัดประชุมชี้แจงข้อมูลกับตัวแทนชุมชนรอบข้าง แจ้งแผนการก่อสร้าง ระยะเวลา ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น และที่สำคัญคือ มาตรการป้องกันที่เราเตรียมไว้ให้พวกเขาได้รับทราบนี่คือการแสดงความจริงใจ และให้เกียรติเป็นอันดับแรก ทำจริงให้เห็น ติดตั้งแผงผ้าใบกันฝุ่นรอบโครงการ สร้างบ่อล้างล้อรถบรรทุกก่อนออกจากพื้นที่ กำหนดเวลาวิ่งของรถบรรทุกให้หลีกเลี่ยงช่วงเวลาเร่งด่วน และหากการก่อสร้างทำให้ถนนสาธารณะเสียหาย ต้องรีบเข้าไปซ่อมแซมทันทีโดยไม่ต้องรอให้มีคนร้องเรียน สเต็ปที่ 3 เปิดช่องทางสื่อสารและตอบสนองฉับไว จัดตั้งช่องทางรับเรื่องร้องเรียนที่เข้าถึงง่าย เช่น เบอร์โทรศัพท์สายตรง Line Official Account หรือมีเจ้าหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์ประจำที่โครงการ และเมื่อมีเรื่องร้องเรียนเข้ามา ต้องตอบสนองทันที อย่างน้อยคือ การรับทราบปัญหาและแจ้งกรอบเวลาในการตรวจสอบแก้ไข การตอบสนองที่รวดเร็ว จะช่วยลดอารมณ์โกรธของชาวบ้านได้อย่างมหาศาล ค่าใช้จ่ายในการดำเนินมาตรการเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้น แต่ที่ Nine Step Consultant เรามองว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะเป็นการลงทุนเพื่อซื้อความราบรื่นในการก่อสร้าง และซื้อชื่อเสียงที่ดีให้กับแบรนด์ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการขายและความเชื่อมั่นของลูกค้าในระยะยาว การสร้างโครงการที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ ไม่ใช่แค่สร้างตึกที่สวยงาม แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสังคมรอบข้างด้วย Nine Step Consultant พร้อมเป็นที่ปรึกษาในการวางแผนกลยุทธ์ด้านกฎหมาย และชุมชนสัมพันธ์ เพื่อให้โครงการของท่านเดินหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน สร้างความสำเร็จไปพร้อมกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ปรึกษาเราวันนี้ครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมติดต่อเราได้ทันทีตามข้อมูลบนหน้าจอนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ